100ศัพท์จีนที่เจอบ่อยในโรงงาน EP1 EP แรกที่ผมทำขึ้นมานะครับก็เป็นคลิปยาวอธิบายอย่างยาวแล้วก็มีตัวอย่างประโยคให้ดูนะครับแล้วก็อธิบายตัวอย่างประโยคเพราะว่าในตัวอย่างประโยคที่ผมยกมาเนี่ยเป็นตัวอย่างประโยคที่ใช้ได้ในหน้างานจริงก็จะมีคำศัพท์ที่เป็นศัพท์เฉพาะทางนะครับไม่เสียเวลาเรามาดูคำแรกกันคำแรกของสายโรงงานเนี่ยก็บางโรงงานนะครับหรือหลายๆโรงงานเลยเนี่ยก็จะมีเครื่องกลึงใช่ไหมครับการกลึงคำว่ากลึงเนี่ยหรือการกลึงภาษาจีนคือเชอเชอหรือเชอเซียวเชอหรือเชอเซียวบางคนบอกเชอมันแปลว่ารถไม่ใช่หรอใช่ครับเชอแปลว่ารถด้วยและในสายโรงงานเนี่ยถ้าหมายถึงการกลึงเนี่ยก็ใช้ได้เช่นกันนะครับเชอก็แปลว่าการกลึงเชอเซียวก็แปลว่าการกลึงเชอกับเชอเซียวมันต่างกันยังไงหลายคนอาจจะสงสัยว่าพี่แล้วมันเชอกับเชอเซียวต่างกันยังไงล่ะก็ความต่างของมันนะครับเชอเนี่ยมันจะมีหลายความหมายมากแต่ถ้าในงาน machining งาน machining ก็พวกงานกลึงงานกัดงานเจาะตาบอะไรพวกนี้นะครับจะแปลว่าการกลึงเชอในความหมายกระบวนการ machining ทั้งหลายเนี่ยจะแปลว่าการกลึงส่วนคำว่าเชอเซียวเป็นคำเฉพาะด้านเทคนิคนะครับก็คือเป็นคำเต็มๆของคำว่าเชอนั่นเองหมายถึงกระบวนการกลึงคำนี้เนี่ยมักจะใช้ในเอกสารพวก SOP WI หรือเอกสารในการผลิตและสามารถใช้ในบริบทพูดได้นะครับคือทั้งสองตัวเนี่ยมันใช้ในบริบทพูดได้หมดเลยแต่เชอเซียวเนี่ยเราจะเจอในงานเอกสารนะครับสรุปให้มันฟังง่ายๆก็คือทั้งสองตัวแปลว่าการกลึงต่อมาเรามาดูตัวอย่างประโยคของคำว่าเชอกันนะครับตัวอย่างประโยคภาษาจีน师傅正在车一个不锈钢的轴精度要求很高师傅正在车一个不锈钢的轴精度要求很高แปลไทยนะครับช่างกำลังกลึงเพลาสแตนเลส1อันอยู่โดยมีข้อกำหนดด้านความแม่นยำเนี่ยสูงมากเราจะมาอธิบายคำศัพท์จากตัวอย่างประโยคนะครับ师傅โดยทั่วไปเนี่ยแปลว่าอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญหรือช่างฝีมือใช้เรียกคนที่มีประสบการณ์เฉพาะนะครับเช่นคนขับรถก็เรียกอย่างนั้นนะครับก็เรียกว่า师傅ได้ช่างซ่อมก็เรียกว่า师傅ได้หรือคนที่มีฝีมือในสายอาชีพใดอาชีพหนึ่งนะครับส่วนในโรงงานเนี่ยเราก็จะเจอคำว่า师傅บ่อยๆนะครับคนจีนเนี่ยจะเรียกช่างหรือช่างฝีมือช่างเทคนิคเนี่ยว่า师傅คำต่อมาคำว่าเจิ้งจ่ายเจิ้งจ่ายแปลว่ากำลังนะครับกำลังทำกำลังจุดๆเจิ้งจ่ายเชอก็กำลังกลึงคำพื้นฐานเลยต่อมาคำว่าเชออย่างที่บอกครับเชอแปลว่ากลึงหลายคนที่ไม่ได้ทำสายโรงงานมาจะงงว่ากลึงมันแปลว่าอะไรนะครับกลึงมันคือกระบวนการตัดเฉือนวัสดุนะครับด้วยเครื่องกลึงหรือเครื่องพวก machining นะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะใช้เครื่องกลึงเป็นเครื่องจักรหลักนะครับลักษณะการกลึงคือทำให้แบบว่าชิ้นงานมันหมุนอยู่กับที่นะครับแล้วก็มันจะมีตัวมีดกลึงนะครับมันจะตัดกินผิวของไอตัววัสดุเข้าไปทีละน้อยทีละน้อยให้ได้ตามขนาดรูปร่างหรือผิวของชิ้นงานให้ตรงตาม drawing นะครับตามขนาดที่ต้องการต่อมาอีเกอร์อีเกอร์แปลว่า1อันหรือ1ชิ้นก็ปูซิ่วกังปูซิ่วกังแปลว่าสแตนเลสเตอร์อันนี้คงไม่ต้องสอนกันแล้วเตอร์แปลว่าของนะครับหรือเป็นคำขยายคำนามนะครับแปลว่าทำมาจากอย่างเช่นปูซิ่วกังเตอโจก็คือตัวเพลา ที่ทำมาจากสแตนเลสถ้าแปลเป็นของมันก็จะฟังดูแปลกๆใช่ไหมล่ะครับ的เนี่ยมันก็แปลว่าของด้วยแล้วก็แปลว่าเหมือนแบบทำมาจากอะไรเช่น不锈钢的轴ก็คือไอ้เพลาที่เป็นสแตนเลสนะครับมันเป็นตัวขยายตัวคำนามอีกทีหนึ่งคำว่า轴นะครับ轴แปลว่าเพลานะครับ轴แปลว่าเพลา精度精度แปลว่าความแม่นยำ精度แปลว่าความแม่นยำ要求要求คำนี้เจอบ่อยนะครับในโรงงานในการทำงานด้วยในสายออฟฟิศก็เจอบ่อยในสายโรงงานก็เจอบ่อยนะครับ要求แปลว่าข้อกำหนดหรือว่าความต้องการ很很แปลว่ามากนะครับ很แปลว่ามากอย่างสูงมากก็很高很高แปลว่าสูงมาก高แปลว่าสูงนะครับเพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่าเดี๋ยวผมจะอ่านตัวจีนอีกรอบหนึ่งนะครับ师傅正在车一个不锈钢的轴精度要求很高ช่างกำลังกลึงเพลาสแตนเลสหนึ่งอันอยู่โดยมีข้อกำหนดด้านความแม่นยำที่สูงมากก็คือกลึงไอตัวเพลาสแตนเลสนี้เนี่ยซึ่งมันมีข้อกำหนดทาง drawing นะครับที่กำหนดมาเนี่ยว่ามันต้องให้แม่นยำเป๊ะๆเลยนะห้ามแบบว่าขาดนิดขาดหน่อยไม่ได้ต้องให้มันขนาดเท่าเป๊ะๆตามที่มันกำหนดมาต่อมาตัวอย่างประโยคอันต่อไป根据工艺要求这个零件需要先进行出车然后再进行精车根据工艺要求这个零件需要先进行出车然后再进行精车ตามข้อกำหนดของกระบวนการผลิตนะครับชิ้นส่วนนี้ต้องทำการกลึงหยาบก่อนจากนั้นจึงกลึงละเอียดต่อนะครับคำศัพท์ในประโยคนี้กันนะครับ根据根据แปลว่าตามหรืออ้างอิงตามกงอี้เนี่ย根据เนี่ยมันแปลว่าตามอ้างอิงตามอย่างเช่นตามกฎก็根据规定ตามแผนก็根据计划เรามาเรียนศัพท์กงอี้นะครับกงอี้เนี่ยสายโรงงานจะรู้กันว่ามันแปลว่ากระบวนการผลิตเทคนิคการผลิตหรือกรรมวิธีผลิตส่วนมากแปลก็แปลกระบวนการผลิตนะครับกงอี้เนี่ยหลายคนชอบแปลผิดนะครับโดยเฉพาะล่ามมือใหม่บางคนไม่รู้ชอบแปลว่างานฝีมืออย่างมันจะมีแผนก PE อย่างเงี้ย Process Engineer อย่างเงี้ยบางคนคนจีนก็จะใช้คำว่ากงอี้กงเฉิงชื่อก็คือวิศวกรระบบกระบวนการอะไรพวกนี้นะครับบางคนไปแปลว่าวิศวกรงานฝีมือนะครับมันไม่ได้ใช่คือกงอี้เนี่ยแปลว่างานฝีมือจริงแต่ว่าในโรงงานเนี่ยกงอี้มันแปลว่ากระบวนการผลิตเทคนิคการผลิตกรรมวิธีผลิตเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับในบริบทเราต้องดูด้วยต่อมาเย้าฉิวอย่างเมื่อกี้ที่ได้บอกไปนะครับตัวอย่างประโยคที่แล้วเย้าฉิวแปลว่าข้อกำหนดความต้องการหรือเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับเย้าฉิวกงอี้เย้าฉิวแปลว่าข้อกำหนดของกระบวนการผลิตกงอี้เย้าฉิวข้อกำหนดของกระบวนการผลิต这个这个这个อ่ะ这个หรือบางคนเรียก这个ก็ได้这个这个อันนี้零件หลิงเจี้ยนแปลว่าชิ้นส่วนอะไหล่นะครับหรือถ้าเราทำงานในโรงงานพวกวิศวกรหรือคนที่ทำงานในโรงงานมานานเขาจะเรียกคำว่า part จะเรียกคำนี้ว่า part นะครับ part ไม่ค่อยเรียกชิ้นส่วนหรืออะไหล่บางคนเรียก part ไปเลยทับศัพท์ภาษาอังกฤษไปเลยครับ需要แปลว่าจำเป็นหรือต้องการ需要แปลว่าจำเป็นจำเป็นต้องหรือต้องการนะครับ先แปลว่าก่อนก่อนจุดๆดำเนินการก่อน先进行进行แปลว่าดำเนินการ进行แปลว่าดำเนินการก็ตัวอย่างของคำว่า进行นะครับเช่นดำเนินการแปรรูปหรือทำการแปรรูปเนี่ยภาษาจีนก็进行加工进行加工加工แปลว่าแปรรูป进行检查进行检查แปลว่าทำการตรวจสอบหรือดำเนินการตรวจสอบต่อมาคำว่าชูชูแปลว่าหยาบชูเชอแปลว่ากลึงแบบหยาบหยาบกลึงหยาบหลายคนสงสัยกลึงหยาบคืออะไรล่ะกลึงหยาบนะครับคือกระบวนการตัดเฉือนเบื้องต้นที่ใช้เครื่องกลึงเนี่ยเพื่อเอาวัสดุส่วนเกินออกจากชิ้นส่วนอย่างรวดเร็วนะครับทำแบบคร่าวๆเพื่อให้ได้รูปร่างแบบคร่าวๆมาเอาไปทำในกระบวนการต่อไปต่อนะครับต่อมาหลานโฮหลานโฮแปลว่าหลังจากนั้นหรือจ้ายจ้ายแปลว่าอีกครั้งหรือค่อยนะครับจิ้นสิงอย่างที่บอกนะครับจิ้นสิงแปลว่าดำเนินการจิงเชอจิงเชอแปลว่ากลึงละเอียดนะครับกลึงละเอียดคืออะไรก็คือกระบวนการตัดเฉือนขั้นสุดท้ายนะครับของกระบวนการกลึงเลยก็คือหลังจากที่กลึงหยาบมาใช่ไหมเราก็เอามากลึงละเอียดให้มันได้ขนาดที่แม่นยำอยู่ใน tolerance หรือพิกัดความเผื่อเนี่ยที่ drawing มันต้องการหรือที่ทางลูกค้าต้องการนะครับทำให้พื้นผิวเนี่ยมันเรียบและมันได้ตามมาตรฐานที่กำหนดนะครับตัวอย่างประโยคก็เมื่อกี้ที่อธิบายไปแล้วเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังอีกรอบนะครับ根据工艺要求这个零件需要先进行出车，然后再进行精车。根据工艺要求，这个零件需要先进行出车，然后再进行精车。ตามข้อกำหนดของกระบวนการผลิตชิ้นส่วนนี้ต้องทำการกลึงหยาบก่อน จากนั้นจึงกลึงละเอียดนะครับทำการหรือคำว่าดำเนินการก็ได้ แล้วแต่คนจะแปลเลยแล้วก็ตัวอย่างประโยคอันต่อไปนะครับคำว่าเชอเซียวเมื่อกี้คำว่าตัวอย่างประโยคที่เกี่ยวกับคำว่าเชอไปแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ก็ตัวอย่างประโยคคำว่าเชอเซียวเชอเซียวก็แปลว่ากลึงนะครับอย่างที่เมื่อกี้อธิบายไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันหวัง师傅这个毛坯件就交给您车销了，图纸要求的光洁度一定要保证。王师傅这个毛坯件就交给您车销了，图纸要求的光洁度一定要保证。ช่างหวังครับชิ้นงานกึ่งดิบนี้ฝากให้คุณกลึงนะครับความเรียบของผิวตามที่ระบุใน drawing ต้องให้ได้แบบเป๊ะแน่นอนนะครับหวัง师傅เมื่อกี้เรารู้ละ师傅ก็คือใช้คำเรียกแบบว่าช่างหรือพวกช่างที่มีฝีมือหรือพวกอาชีพที่แบบว่า ในสายงานที่แบบว่ามีประสบการณ์ในสายอาชีพนั้นนะครับแล้วหวังชื่อฝูคืออะไรหวังก็คือนามสกุลหวังใช่ไหมครับไม่ใช่อาหวังนะหวังก็คือนามสกุลหวังอย่างเราเจอช่างซิ่งจางนะครับก็คือแซ่จางเนี่ยเขาจะเรียกว่าจางชื่อฝูอย่างในตัวอย่างประโยคนี้ก็คือหวังชื่อฝูใช่ไหมครับนามสกุลตามด้วยชื่อฝูก็จะแปลว่าช่างจุดๆนะครับคือที่จีนเนี่ยเขานิยมเรียกแบบนี้มากนะก็มีช่างก็จะเรียกนามสกุลของช่างแล้วก็ตามด้วยชื่อฝูนะครับแต่ถ้าคนไทยเราไม่เรียกแบบนั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาคำแบบนี้มาเรียกคนไทยนะครับเหมาเพหลายคนจะเคยได้ยินนะครับหรือบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินแต่คำนี้เจอบ่อยแน่นอนครับเหมาเพแปลว่าชิ้นงานกึ่งดิบชิ้นงานกึ่งดิบคืออะไรก็คือวัสดุที่มันเป็นว่าวัตถุดิบแบบหยาบๆที่แบบว่ามันเพิ่งขึ้นรูปเสร็จอะครับยังไม่มีการตกแต่งหรือเก็บรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นเลยอย่างเช่นมันหล่อขึ้นรูปมาแล้วมันก็เอามาใช้ต่อในกระบวนการถัดไปนะครับหลายคนสับสนกันนะครับเหมาเพกับป้านเฉิงผินผมจะอธิบายคำว่าเหมาเพก่อนเหมาเพคือชิ้นงานกึ่งดิบมันจะเป็นวัตถุดิบหยาบๆที่เพิ่งขึ้นรูปเสร็จยังไม่ตกแต่งรายละเอียดหรือเก็บรายละเอียดอะไรทั้งสิ้นส่วนป้านเฉิงผินเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปหรือทางพวกวิศวกรหรือพวกคนในไลน์ชอบเรียกว่า semi product นะครับก็มันคือชิ้นงานหรือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการผลิตมาแล้วบางขั้นตอนแต่ยังไม่สมบูรณ์พร้อมใช้งานหรือพร้อมส่งออกไปให้ลูกค้านะครับต้องผ่านกระบวนการเพิ่มเติมก่อนถึงจะกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปตัวอย่างเช่น ในส่วนของชิ้นงานกึ่งดิบเหมาเพเนี่ยก็จะเป็นพวกที่มันหล่อขึ้นมาแบบว่าไม่มีอะไรเลยอะยังไม่เก็บอะไรเลยแล้วก็บางคนบางทีมันหล่อขึ้นมาเยอะเกินใช่ไหมครับเขาก็ยังไม่ส่งไปกระบวนการถัดไปเพราะกระบวนการถัดไปจะทำไม่ทันเขาก็เอามาเก็บเข้า store ก่อนอะไรแบบนี้แล้วก็ป้านเฉิงผินก็คือผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูป semi product เนี่ยตัวอย่างก็เช่นแผ่นโลหะที่ถูกปั๊มขึ้นรูปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ผ่านการชุบสีหรือขัดเงาต่อหรือทำการแบบว่าเก็บรายละเอียดต่อนะก็คือปั๊มขึ้นรูปเสร็จปุ๊บเป็นก็คือมันจะสมบูรณ์กว่าชิ้นงานกึ่งดิบแน่นอนชิ้นงานกึ่งดิบสมมติเรามาเปรียบเทียบกับงานปั๊มชิ้นงานกึ่งดิบก็คือพวกเหมาเพยเนี่ยก็คือพวกแบบเอาเหล็กมาเป็นแท่งเหล็กยาวๆแล้วมาตัดอันนี้คือชิ้นงานกึ่งดิบใช่ไหมครับส่วน semi product ก็คือเอาชิ้นงานที่มันตัดแบบกึ่งดิบแล้วเอามาแปรรูปต่อเช่นเอามาปั๊มขึ้นรูปต่อแล้วอีกตัวอย่างหนึ่งก็บางส่วนที่ยังกึ่งเสร็จแล้วผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยอย่างเช่นแบบชิ้นส่วนที่มันกึ่งแล้วแต่ยังไม่ได้ประกอบกับชิ้นส่วนอื่นนะครับคือกึ่งสำเร็จรูปมาแล้วแหละกึ่งออกมาแล้วแต่ยังไม่ประกอบแบบนี้ก็เรียกว่าผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปนะครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือในโรงงานพลาสติกเนี่ยเขาจะมีการฉีดขึ้นรูปพลาสติกขึ้นมาใช่ไหมครับแต่ฉีดขึ้นมาแล้วยังไม่ได้มีการตรวจสอบคุณภาพหรือประกอบไอ้แบบนี้แหละครับที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปหรือ semi product พอจะเข้าใจขึ้นมาไหมครับเหมาเพเจียนเหมาเพเจียนเหมาเพยก็คือชิ้นงานกึ่งดิบใช่ไหมครับเจียนเนี่ยก็คือบ่งบอกว่ามันเป็นชิ้นก็คือเป็นชิ้นงานกึ่งดิบก็เป็นแบบชิ้นงานแบบหยาบอย่างที่บอกครับความหมายก็เหมือนกับเหมาเพยเลยต่อมาเจียวเก๋เจียวเก๋ก็คือมอบให้ส่งมอบให้ หรือฝากให้ก็ได้เจียวเก๋เชอเซียวก็แปลว่ากลึงถูจื่อถูจื่อแปลว่าแบบแปลนทางวิศวกรรมส่วนมากคนในไลน์ชอบเรียกว่า drawing นะครับถูจื่อแปลว่า drawing กว้างเจียตู้กว้างเจียตู้ก็คือค่าความเรียบของผิวนะครับ RA นะครับต่อมาคำว่าอีติ้งอีติ้งแปลว่าแน่นอนเป่าเจิ้งเป่าเจิ้งแปลว่ารับประกันทำให้มั่นใจได้ว่านะครับหวัง师傅这个毛坯件就交给您车销了图纸要求的光洁度一定要保证ช่างหวังครับชิ้นส่วนกึ่งดิบนี้ฝากให้คุณกึ่งนะครับความเรียบของผิวเนี่ยตามที่ระบุใน drawing ต้องให้ได้แบบเป๊ะๆแน่นอนนะครับต่อมาตัวอย่างประโยค车销อีกอันนะครับ小李你先车销一个样品出来我们检测合格后再批量生产小李你先车销一个样品出来我们检测合格后再批量生产小李你先车销一个样品出来我们检测合格后再批量生产小李คุณกึงตัวอย่างออกมาให้ผมก่อนนะครับกึงตัวอย่างออกมาก่อนพอเราตรวจสอบแล้วว่ามันผ่านค่อยผลิตแบบจำนวนมากนะครับหรือถ้าจะแปลแบบว่าสายศัพท์โรงงานเลยเสี่ยวหลี่คุณหลี่ก็ได้คุณหลี่คุณกึง sample ออกมาก่อนพอเราตรวจสอบผ่านแล้วค่อยผลิตแบบ mass production นะครับโอเคเรามาดูอธิบายคำศัพท์ข้างในกันที่ผมยังไม่เคยอธิบายก็มีคำว่าเสี่ยวหลี่เสี่ยวหลี่ก็รู้อยู่แล้วว่าชื่อคนย่างผินย่างผินแปลว่าตัวอย่างชิ้นงานนะครับหรือ sample ก็คือเป็นชิ้นงานทดลองที่ทำขึ้นเพื่อตรวจสอบก่อนผลิตจริงนะครับย่างผินนะครับต่อไปเจียนเซอร์เจียนเซอร์คือตรวจสอบใช้กับพวกการตรวจสอบคุณภาพการวัดขนาดหรือความถูกต้องของชิ้นงานตาม WI ที่กำหนดไว้นะครับต่อมาเหอเก๋อเหอเก๋อก็คือผ่านมาตรฐานผ่านข้อกำหนดผ่านการตรวจสอบที่กำหนดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือชิ้นงานไปเป็นตามที่เป็นตามข้อกำหนดไว้ครับหมายถึงชิ้นงานที่เป็นไปตามข้อกำหนด批量生产批量生产ก็คือการผลิตเป็นจำนวนมากหรือที่วิศวกรหลายๆคนชอบเรียกว่า mass production 批量生产อันนี้คือหน้าของการสรุปคำศัพท์ทั้งหมดจากคลิปนี้นะครับเรามาทวนกันเชอเซียวแปลว่ากลึง ชื่อฝู ก็คือเป็นใช้เรียกพวกอาจารย์หรือผู้เชี่ยวชาญงานฝีมือช่างฝีมือนะครับเรียกคนที่มีทักษะเฉพาะทางหรือในโรงงานเราจะเรียกใช้แทนเรียกว่าพวกช่างหรือพนักงานทางเทคนิคเจิ้งจ่ายแปลว่ากำลังจุดๆอีเกอร์แปลว่า1อันปูซิ่วกังแปลว่าสแตนเลส เตอแปลว่าของหรือทำมาจาก อย่างเช่นปูซิ่วกังเตอโจเพลาสแตนเลสนะครับบ่งบอกมันเป็นขยายนามนั่นเองโจแปลว่าเพลา จิงตู้แปลว่าความแม่นยำจิงตู้แปลว่าความแม่นยำต่อมาเยาฉิวแปลว่าข้อกำหนดหรือความต้องการเยาฉิวข้อกำหนดหรือความต้องการ เหินเหินแปลว่ามากเกาแปลว่าสูงเกินจี้แปลว่าตามหรืออ้างอิงตาม กงอี้แปลว่ากระบวนการผลิตเทคนิคการผลิตหรือกรรมวิธีนะครับแต่ถ้าบางทีก็แปลว่างานฝีมือนะครับแต่ว่าในโรงงานเนี่ยจะแปลว่ากระบวนการผลิตนะกงอี้เยาฉิวข้อกำหนดของกระบวนการผลิตเจ้เก๋อแปลว่าอันนี้หลิงเจี้ยนแปลว่าชิ้นส่วนอะไหล่หรือที่สายโรงงานชอบเรียกว่า part นะครับ需要แปลว่าจำเป็นต้องหรือต้องนะครับเซียนแปลว่าก่อนจิ้นสิงแปลว่าดำเนินการอย่างเช่นดำเนินการก่อนก็เป็นเซียนจิ้นสิงชูแปลว่าหยาบ ชูเชอแปลว่ากลึงหยาบหลานโฮแปลว่าหลังจากนั้นต่อมาจ้ายแปลว่าอีกครั้งค่อยจิงเชอกลึงละเอียดเหมาเพแปลว่าชิ้นงานกึ่งดิบ ป้านเฉิงผินคือผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูป semi product เหมาเพเจียนชิ้นงานกึ่งดิบเจียวเก๋มอบให้ฝากให้ส่งมอบให้ถูจื่อแบบแปลนทางวิศวกรรมหรือที่สายโรงงานชอบเรียกกันว่า drawing กว้างเจียตู้ค่าความเรียบของผิวอีติ่งแปลว่าแน่นอนเป่าเจิ้งแปลว่ารับประกันทำให้มั่นใจได้ว่าย่างผินแปลว่าตัวอย่าง sample เจียนเซอร์แปลว่าตรวจสอบเหอเก๋อแปลว่าผ่านมาตรฐานผ่านข้อกำหนด批量生产แปลว่าผลิตเป็นจำนวนมากหรือที่ทางวิศวกรชอบเรียกว่า mass production ใครเห็นวิดีโอนี้ได้โปรชุด e-book ศัพท์จีนในโรงงานไปโรงงานไหนก็เจอ 3 เล่มในราคา 1,000 บาทเท่านั้นพร้อมแถมฟรี 100 ศัพท์จีนด้านความปลอดภัยในโรงงาน 100 คำศัพท์ภาษาจีนที่ใช้บ่อยในสายการผลิตไฟล์คำศัพท์ภาษาจีนเกี่ยวกับการทำงานและออฟฟิศรวมศัพท์เฉพาะทางสายโรงงานและการผลิตและสุดท้ายศัพท์จีนด้านความปลอดภัยในโรงงานที่เจอบ่อยใครสนใจทักบ้านฟ้ามาได้เลยครับส่วนใครอยากได้ PowerPoint ในคลิปนี้ทักบ้านฟ้ามาได้เลยพร้อมส่งหลักฐานว่าติดตามช่องบ้านแดงเราจะให้ PDF PowerPoint ของคลิปนี้ฟรีครับ